ครับผมก็สวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งลงไม่ได้เน็ตไม่พอเอาใหม่เด้อครับผมก็แม่นี้จะเป็นโชกุนครับผมโชกุนก็มีนำเสนอด้วยสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมก็มีโชกุนด้วย อันนี้จะเป็นดอกสวยๆเอาไว้ก่อนแล้วค่อยพูดกันครับผม โฟกัสโฟกัสโฟกัสลูกพี่โฟกัสเด้อเอาโฟกัสสันแหม อันนี้ก็จะเป็นกระชิกระดาอันนี้ไม่สมบูรณ์เอาไว้ก่อนเช่นกัน อันนี้ไม่ได้ขายไม่ต้องทักมาเพราะว่าจะเหลือตัวเดียวไว้ทำพันธุ์นะครับผมแล้วทักมาก็โอเคนะก็มีไม้ต่างๆ ก็สีสันประมาณนี้มีนำเสนอนี่คือเอกมงคลต้นนี้สวยๆสูงๆแล้วก็มีแดงลุงซับต้นนี้แล้วก็มี ต้นนี้สีหวานๆแบบนี้นะครับผมเป็นดอกชั้นเดียวทั้งสามต้น เอกมงคลจะเป็นตัวนี้นะครับผม ส่วนแดงอมทรัพย์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ ชุดนี้สามต้นนะครับผมสามต้นนี้400 บาทครับผมสามต้นสวยๆสูงนี้เป็นไม้ทรงสูงไม้คุณภาพในวันข้างหน้าจะสวย400 บาท ไม่ได้แค่นั้นผมให้นี้ไปด้วยต้นเล็กที่เสียบเอาไว้นะครับผมแรกแต่ว่าก็ดูสวยมีสง่ามีความสวยงามนิดๆนะครับผมอันนี้จะเป็น Pretty Pink นะ Pretty Pink สวยๆเหลือต้นเดียว ตัดกิ่งไปเสียบต้นใหม่ <laughs> เหลือต้นเดียวแต่ตัดกิ่งไปเสียบต้นใหม่ อันนี้โชกุนโชกุนตัวไหน นี่คือโชกุนแวบแวบผ่านวับใช่ไหมครับนี่คือโชกุนไหนล่ะ เราเจอโชกุนแล้วครับผมนี่คือโชกุนดอกจะสวยๆหวานๆแบบนี้ชูๆแบบนี้ โอเค320 บาทสองต้นนี้ แต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นจะเป็นไม้ที่ตอใหญ่นะ สวยสมบูรณ์แบบ ไม้ตัดแต่งกิ่งแล้วนะดูสั้นดูเล็กก็ตาม แต่ว่าก็สวย ว่าผิดบอกถึงเด้อ แถมตัวนี้ไปด้วย แถมตัวนี้ให้320ได้สามต้น400ได้สี่ต้นครับผม ก็ยังมีอีกไหมยังมีอีกครับผม แต่ว่าเอาไว้วันหลังครับผมไว้วันหลังให้ว่ากันเนาะอันนี้ก็โฟกัสโฟกัสลูกพี่ ว่าพิษว่าถืออยู่ไหมครับผมโอเคตามนี้นะครับผมก็ไม้ประมาณนี้แหละนำเสนอให้ดูอันนี้เป็นแดงของทรัพย์ครับผมก็ พอดีผม ได้หยุดงานนะครับผมลางานวางงานวันที่8ที่9เพราะว่าผมต้องย้ายสวนย้ายที่เพราะว่าเจ้าของที่ผมเช่าอยู่ให้ย้ายต้นไม้ออก เจ้าของจะขอที่ดินคืนนะ ก็ต้อง ไม่รู้บอกหูเลยว่าจะเอาต้นไม้ไปไว้บางใดไหมไม่รู้ว่าจะเอาต้นไม้ไปไว้ที่ไหน วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทางภาคใต้ภาคตะวันออกทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครและทางภาคเหนือขอบคุณทางอีสานมาจากของน้ำเด้อครับผมขอบคุณทุกที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยวันนี้ก็เมื่อเช้าก็ขอบคุณนะครับผมอยู่ทางเขต วังบัว บัวหลวงใช่ไหมกรุงเทพมหานคร เผื่อจำผิดเด้อแล้วก็ขอบคุณทางอำเภอบ้านแหลมทางเพชรบุรีด้วย แล้วก็ขอบคุณทางอำเภอคอนสารที่ชัยภูมิด้วยขอบคุณทุกที่ทุกท่านนะครับผมแล้วก็นี่คือลูกชายผมเจ้าบ่าวนอนหลับแน่นิ่งเพราะว่ามันขี้เกียจ โอเคขอบคุณท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อแม่ด้วยคุณพี่ด้วยคุณน้าด้วยขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือขอบคุณมากครับผมโอเคขอบคุณและจบครับผมจบเลยสวัสดี ก็บอกชัดแม่เอาใหม่ด้วยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ